อื่น ดื่ม ลื่น ชื่น คืน ฝนตกทำให้ถนน
เปียก
โอเค อื่น ดื่ม ลื่น ชื่น คืน ฝนตกทำให้ถนน
เปียก
โอเค อื่น ดื่ม ลื่น ชื่น คืน ฝนตกทำให้ถนน
เปียก
โอเค อื่น ดื่ม ลื่น ชื่น คืน ฝนตกทำให้ถนน
เปียก
โอเค